สวัสดีครับทุกคนครับ หลังจากที่เราเคยลง คลิปหนึ่งหรือว่าน่าจะมีหลุด 2-3 คลิปเนี่ยที่เกี่ยวกับเรื่องของการทำถ่านแบบ ไร้ควันนะครับ ก็คือการใช้ถ่าน เป็นถังอบถ่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็น 200 ลิตร หรือว่าใหญ่กว่านั้นก็จริงนะครับ แล้วก็มี วันนี้ก็เลยมีพี่ ที่ท่านทำถ่านอยู่แล้วนะครับ เราก็เลยขออนุญาตเข้ามาดู และก็บอกว่าไม่ห่วงนะครับ เรื่องของ จะเอาไปทำ นะครับ ไม่ว่า ข้อดีข้อเสียหรือว่าจะต้องปรับปรุงก็ให้มาดูเอา ซึ่งเราก็จะเป็นแนวทางสำหรับการที่จะ เอาไปทำ เตา ของเรานะครับ เพื่อจะใช้เอง นะครับ ที่นี่ไม่ได้ทำถ่านขายแต่ว่าจะเป็นการทำถ่านเพื่อที่จะเอา ไปใช้ในการปรับปรุงดินนะครับ เอาไปใช้ในการปรับปรุงดิน และถังตัวนี้ก็เป็นถังที่ ได้มาจากการซื้อถัง น้ำมันนะครับถังน้ำมันเก่าถังน้ำมันขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็มาตัดครึ่ง มาแบ่งความยาวแล้วก็มาปิด หัวปิดท้ายเพื่อที่จะทำให้มันเป็นเตาเผาถ่านขึ้นมานะครับ เดี๋ยวมาดูก่อนนะฮะว่าถ่านที่เผากองไว้เท่าไหร่นี่ ประมาณนี้นะครับ วันนี้เอาออกมาได้30กระสอบ28กระสอบ แต่ คนเผาบอกว่าปกติจะได้30นะครับสำหรับกระสอบนี้นะ ไม่รู้ว่าราคาตลาดตอนนี้เป็นเท่าไหร่ นะครับ แล้วก็ขนาดไม้ที่เผานี่เท่าที่เห็นใหญ่ๆนี่ก็รุ่นนี้นะฮะ รุ่น10นิ้วนะครับ นี่ก็ความยาวประมาณ เท่าไหร่นี่ประมาณ 1 เมตรอันนี้ใหญ่โอ้โหมีใหญ่กว่านี้อีก นะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าพรุ่งนี้จะเอามาเผาหรือว่าจะเอามาซอยนะ แต่นี้ก็มีแต่รุ่น10 นิ้วนะครับ10 นิ้วผ่านว่างั้น โอเค เดี๋ยวเราจะ มาถ่ายขนาดของเตาตัวนี้กันนะครับ เตาตัวนี้นะครับ มีหน้ากว้าง หน้าตัดนี่อยู่ที่1.80 เมตรนะครับ แล้วก็ ความยาวรวมจากนู่นมานี่นี่2 เมตร2 เมตร 10นะประมาณ2 เมตรนั่นแหละ อันนี้ก็อยู่ประมาณ1.80 เมตร คำนวณแล้วอยู่ที่ประมาณ 5,000 ลิตร 5,200 5,300เนี่ยนะครับ หักนู่นหักนี่ออก แต่ว่า พี่เจ้าของเตาบอกว่าอยู่ที่ 6,000 ลิตรนะ 6,000 ลิตร ก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับถ่าน 30 กระสอบ นะครับในประตูก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ประตูเป็นแบบนี้ โอเค ดูข้างในกัน อันนี้สำหรับ ห้อง อบนะครับ ก็ดูจากข้างบนก่อนนะครับ ตัวนั้นเป็น มีกี่อันเนี่ย3อ๋อ ไอตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวเช็คอุณหภูมินะครับ จะปิดไว้ ส่วนตัวนี้เป็นท่อแก๊สหลัก เอาไว้บนสุดเลยนะครับ เพื่อให้ แก๊สเนี่ยมันขึ้นมาอยู่ข้างบนสุด เพราะว่าความร้อนมันจะขึ้นมาอยู่ข้างบนนะ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นท่อสำหรับน้ำส้มควันไม้ แล้วก็ มาดูพิเศษก็จะมีตัวนี้ เป็นท่อแก๊สอีกตัวที่เอาไปช่วยเลี้ยง เห็นไหม นี่ครับ เอามาเผาทิ้งนะครับเอามาเผาทิ้งตรงนี้ ประมาณนี้ มาดูวนกันมาวนกันมา <coughs> มาดูขนาดของท่อ เชื้อเพลิงแล้วก็ท่อปล่องแก๊สนะครับ นี่ครับดูความร้อนที่เกิดขึ้นเมื่อตอนที่เรา เผานะครับข้างในเนี่ยอันนี้เป็นเหล็กข้ออ้อยนะฮะ เหล็กข้ออ้อยขนาดน่าจะ10เท่าไหร่นี่14หรือ16มิลนี่นะฮะ ยางอ่อนเลยนะครับ เหล็กตัวนี้มีความจำเป็นก็คือว่าตอนที่ เผาไปนะครับท่อพวกนี้มันจะแดงหมดเลย พอแดงนะฮะ มันก็จะมีการกดทับของฐานเพราะว่าฐานตรงนี้มันเต็มนะครับมันเยอะมาก มันเป็นเตาใหญ่มันหนักมันจะกดทำให้ท่อยุบนะครับแล้วก็จะพังเร็วขึ้น นั้นก็เลยต้องทำโครงนี้ช่วยกันไว้นะฮะ ขนาดของท่อตัวนี้นะครับ อยู่ที่1 ฟุตนะครับความยาวก็จากนู่นมา2 เมตรก็น่าจะอยู่ประมาณสัก1.80 เมตรเห็นจะได้นะจากนู่นมาถึงนี้นะ1.80 เมตรนะ แล้วก็ท่อ ระบายนะครับอยู่ประมาณ8 นิ้ว นะแล้วก็หุ้มด้วย เมทัลชีทแล้วก็เซรามิกไฟเบอร์เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ นะครับมีท่อนี้นะ ท่อนี้อยู่ที่1 ฟุตนะครับ หนา10 มิล นะครับแล้วก็มีท่อ แก๊สระบายออกมานะครับอยู่ที่เท่าไหร่นี่2 นิ้วครึ่งนะครับ ท่อนี้ทำใหญ่ๆไว้ก่อนนะครับเพราะว่าทำใหญ่ไปเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็ยังมีวาล์วที่ ช่วยลดเพิ่มนะครับความดันของแก๊สได้ แล้วก็ตัวนี้เป็น ท่อเก็บน้ำส้มควันไม้นะครับ อันนี้เป็นชุดควบแน่นแต่ก็ เจ้าของเตาบอกว่าให้เราช่วยปรับปรุงตัวนี้ให้หน่อยเหมือนว่า ขนาดมัน ชุดควบแน่นมันเล็กไปนะครับแล้วก็จะ <coughs> เติมเป็นถังเปลี่ยนเป็นถัง200 ลิตรไปเลยให้อยู่ข้างนอกมานะครับ อันนี้อยู่ที่2 นิ้วนะครับเป็นท่อ2 นิ้ว แล้วก็จะมี ตัวนี้เป็น ท่อน้ำมันนะครับไว้เติมน้ำมันเก่าที่เป็นเชื้อเพลิงในการจุดด้วย นะครับใส่น้ำมันลงมาแล้วก็ กรอกไหลลงมานะครับอันนี้ รวมๆนะ โอเคนะครับ อันนั้นก็จะเป็นปล่อง ที่เราจะเห็นอยู่ท่อหนึ่งนะครับ ที่ออกมาจากข้างๆเตาเนี่ยขึ้นมาตรงนี้เพื่อที่จะเอาไปช่วยเผา นะฮะ อันนี้ก็คือ เตาที่เรามาดูวันนี้นะฮะ เพื่อเป็นข้อมูลในการ ปรับปรุงหรือว่าที่จะเอาไปสร้างเองนะครับโอเคฮะ